สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาไปลงสวนเพื่อเก็บตัวอย่างพรรณไม้กันค่ะ
วิธีเก็บตัวอย่างพรรณไม้ โดยเรานะคะจะเลือกเก็บตัวอย่างที่สมบูรณ์ค่ะ ที่ควรมีทั้งกิ่ง ใบ ดอก และผล ยกเว้นในช่วงนั้นนะคะ พืชจะออกดอกออกผลไม่พร้อมกันค่ะ แล้วเราก็นะคะก็ควรเลือกเก็บตัวอย่างจากต้นหรือกิ่งที่มีลักษณะปกติ ไม่ควรเก็บตัวอย่างจากต้นที่ถูกไฟไหม้ แมลงกัดแทะหรือเป็นโรคค่ะ วิธีการบันทึกรายละเอียดพรรณไม้นะคะ 1. ชื่อวิทยาศาสตร์ 2. ชื่อวงศ์ของพืช 3. ชื่อท้องถิ่น 4. สถานที่เก็บ 5. ลักษณะนิเวศวิทยาของพื้นที่ 6. วันเดือนปีที่เก็บ 7. จำนวนซ้ำที่เก็บ 8. ชื่อผู้เก็บตัวอย่าง 9. พิกัด และ 10 ระดับน้ำทะเลค่ะ วิธีการทำพรรณไม้อบแห้งนะคะ เริ่มจากการตัดกระดาษหนังสือพิมพ์ออกเป็นครึ่งหนึ่ง แล้วนำตัวอย่างวางลงในกระดาษหนังสือพิมพ์ จัดให้ขนาดพอดี ตัดกิ่งหรือใบที่มีมากเกินไปออก หักพับใบหรือก้านดอกที่พ้นขอบกระดาษให้เข้ามาด้านใน จัดให้ใบคว่ำบ้างหงายบ้าง เพื่อจะได้เห็นลักษณะของใบทั้งสองด้านค่ะ จากนั้นพลิกกระดาษหนังสือพิมพ์แผ่นที่เป็นคู่นั้นปิดทับลงไป แล้วใช้กระดาษลังปิดทับทั้งด้านบนและด้านล่าง ผูกเชือกให้แน่น จากนั้นนำแผงอัดพรรณไม้ปิดประกบทั้งด้านบนและด้านล่าง และรัดให้แน่นด้วยเชือกเหมือนกันค่ะ ในแผงอัดหนึ่งคู่นะคะ ไม่ควรอัดพรรณไม้ให้หนาเกิน 30 เซนติเมตร เพราะถ้าหากหนาเกินไปจะทำให้ตัวอย่างพรรณไม้ที่อยู่ตรงกลางแห้งช้ากว่าชิ้นที่อยู่ด้านนอกค่ะ จากนั้นนะคะนำพรรณไม้ที่อัดแล้วไปอบให้แห้ง โดยวางแผงตามแนวตั้งค่ะ เพื่อให้ความชื้นในพรรณไม้ระเหยออกได้ง่ายค่ะ เมื่ออบเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำมาแกะเชือกออก เพื่อนำพรรณไม้ไปติดตัวอย่างบนกระดาษแข็งค่ะ ในขั้นตอนการเย็บนะคะ เราจะใช้เป็นด้ายสีขาว โดยเย็บเป็นข้อๆตามกิ่งค่ะ จากนั้นเราจะทำการติดป้ายข้อมูลรายละเอียดพรรณไม้ลงไปที่มุมข้างล่างด้านซ้ายของกระดาษค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการปิดด้วยการห่อด้วยพลาสติกใสค่ะ